สวัสดีครับวันนี้นะครับ หนูนาเล็กฟาร์มนะครับ จะมาให้ดูนะครับบ่อหนูขุนนะครับ ใครที่ต้องการหนูกิโลนะครับ ก็ มีพอประมาณนะครับ <coughs> ตอนนี้มีอยู่เจ็ดบ่อนะครับทำไมต้องให้ดูตอนกลางคืนนะครับ เพราะว่าจะให้ดูหนูกินอาหารด้วยนะครับ ยังไม่ครึ่งนะครับ ยังไม่ครึ่งของที่อยู่บ้านนะครับ ยังไม่ครึ่งของที่อยู่ ที่ยังไม่ได้ย้ายมานะครับ อันนี้ก็เป็นบางส่วนนะครับ เป็นบางส่วนนะครับสำหรับ บางตัวนะครับ บางส่วนนะครับที่ว่า ยังไม่ย้ายออกมาจากบ้านนะครับ นี่ก็ให้มาดูครับ ใครที่สนใจหนูเนื้อหนูกิโลนะครับ ถามว่าหนูดูลายไหมครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ บ่อไม่สูงนะครับ บ่อประมาณอิฐสี่ก้อนนะครับ ถามว่ากลัวกระโดดไหมนะครับ ถ้าเขาไม่ตกใจเขาก็ไม่กระโดดนะครับ แต่เขาก็แทะธรรมดานะครับ แทะบ่อแทะอะไรธรรมดา เพราะว่าด้านข้างผมเป็น แผ่น แผ่นเหล็กนะครับ เป็นตะแกรงเหล็กนะครับ แผ่นตะแกรงเหล็กนะครับ ใครที่ต้องการหนูกิโลนะครับ ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ มีทุกไซส์นะครับ มีทุกรุ่นทุกขนาดนะครับ สำหรับฤดูกาลนี้นะครับ มีเป็นพันตัวนะครับ มีเป็นพันตัว มีให้เลือกนะครับ ทุกไซส์ทุกขนาดนะครับ ทำไมให้ดูช่วงนี้ก็เพราะว่าให้ดูเวลาหนูเขากินอาหารนะครับ ไปด้วยนะครับ ให้ กลางวันมันร้อนนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเท่าไหร่นะครับ แต่ตอนกลางคืนอากาศดีๆนะครับ ก็ได้ถ่ายคลิปอัปเดตกันนะครับว่า ช่วงนี้ก็พอมีนะครับ ใครที่มองหาหนูเนื้อที่ยังไม่ชำแหละนะครับ หรือต้องการแบบชำแหละ ก็สั่งจองกันเข้ามาได้นะครับ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วง ที่ว่าย้ายนะครับ ย้าย ย้ายหนูออกจาก ที่เดิมนะครับ เพราะว่าที่เดิมมันร้อน พอมันร้อนแล้วก็ไม่ค่อยกินอาหารดีเท่าไหร่นะครับ การเจริญเติบโตก็ช้านะครับ แต่มาอยู่ในที่ใหม่ก็ ก็ร้อนเหมือนกันครับ แต่มีอากาศถ่ายเทตลอดเวลานะครับ สะดวกนะครับในการให้อาหาร ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือเวลาทำความสะอาดนะครับสำหรับการทำบ่อ เอ่อก่อบ่อนะครับก่ออิฐขึ้นมานะครับ เดี๋ยวรีวิวให้ดูต่อไปนะครับว่า มันแตกต่างกันยังไงนะครับ แต่วันนี้ก็ให้มันดู หนู เนื้อนะครับหนูกิโลก่อนนะครับ ดูกันไปเพลินๆนะครับ ก็มีพอประมาณนะครับ ตอนนี้แค่ย้ายมา เจ็ดบ่อนะครับ บ่อละ ห้าสิบบ้างนะครับร้อยตัวบ้างนะครับ แล้วแต่อารมณ์ผู้ใส่นะครับ ก็คือ ทำไมถึงว่าแล้วแต่อารมณ์ผู้ใส่นะครับ ก็ดูที่ขนาดตัวหนูนะครับ ถ้ามันตัวใหญ่ จากกันจนเกินไปนะครับอาศัยรวมกันนะครับ จะมีปัญหานะครับ โดยหนูนะครับ มันจะกัดกันนะครับ ถ้าตัวมันใหญ่นะครับ เกินขนาดกันว่าใหญ่ เกินกันมากนะครับ หนูจะมีปัญหาก็คือ เอ่อหนูเขาจะกัดกันนะครับ เวลาใส่เราก็ต้องดูขนาดของตัวหนูได้ เราต้องดูขนาดของตัวหนูด้วยนะครับ เอาพอประมาณนะครับ เอาพอประมาณก็คือไล่เลี่ยกันนะครับ เอ่อช่วงนี้แมงเม่าเยอะนะครับ เปิดเอ่อไฟนะครับ ให้หนูกินแมงเม่านะครับ ชีวิต เริ่มจะถึงบั้นปลายแล้วนะครับ เริ่มจะถึงสุขแล้วนะครับ แต่ยังไม่ถึงสุขเพราะว่าช่วงนี้ เป็นหนี้การเรียนหลายแสนอยู่นะครับ ก็เลยยังไม่ถึงสุขนะครับ แต่ถ้าหนี้การเรียนหมด หลังจากนี้แล้วก็น่าจะถึงสุขนะครับ นอนนาเลี้ยงหนูนะครับ ก็อยู่ทุ่งนานะครับ บรรยากาศ บรรยากาศดีนะครับ อากาศดีหนูหนูกินอาหารดีก็เจริญเติบโตไวนะครับ แต่เพิ่งย้ายมาได้ไม่กี่วันนะครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ หนูยังปรับสภาพไม่ได้เท่าไหร่นะครับ ยังแพ้บ่ออยู่ เพราะบ่อฉาบใหม่นะครับ หนูขนร่วงเป็นบางตัวนะครับสำหรับ อ่าที่แพ้บ่อนะครับสำหรับไอ้ที่อยู่ในข้างในนี่ครับ ก็คือ หญ้าเนเปียนะครับ เป็น เหมือนกับว่าเอาไปลองบ่อนะครับ ปรับปรับสภาพบ่อให้เขา เอ่อหนูไม่แพ้ปูนนะครับ ก็ทั้งมาขายหนูนะครับ ทั้งมาชี้นำความรู้บางสิ่งบางอย่างนะครับ ก็ไร้สาระเป็นรางวัลนะครับ ช่วงนี้ อยู่ในช่วงปลายฤดูกาลนะครับ ช่วงที่เขาไม่ค่อยนิยมเลี้ยงหนูเท่าไหร่นะครับ แต่ยังกินหนูเรื่อยๆนะครับ ก็ให้ดูคร่าวๆนะครับ ดูอยู่เจ็ดบ่อนะครับบ่อบ่อก่อก็มีประมาณเจ็ดบ่อนะครับ แต่ บ่อข้างนอกอ่ะเดี๋ยวอ่าตอนกลางวันนะครับ อากาศดีๆนะครับ แดดดีๆ ลมดีๆ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูนะครับว่า อ่าบ่อ บ่อวงบ่อวงกลมนะครับ กับบ่อก่อ บ่ออิฐนะครับ บ่ออิฐ ก่อขึ้นมานะครับ มันแตกต่างกันยังไงนะครับ มันมันดีแบบไหนนะครับ แบบไหนดีไม่ดีนะครับ ความดีมันแตกต่างกันยังไงเดี๋ยววันไหนอากาศเย็นๆลมเย็นๆนะครับ เดี๋ยวมาพูดให้ฟังนะครับ ก็ให้อาหารหนูแล้วก็ จะเข้าบ้านนะครับ มีคนเฝ้าให้นะครับ มีหมาน้อยสามตัวนะครับ เฝ้าให้ ก็ ให้ดูคร่าวๆนะครับ ให้ดูคร่าวๆอย่างนี้ช่วงกลางคืนนะครับ ก็ระบบน้ำก็ยังต่อไม่เสร็จนะครับ ก็ไม่ได้ทำสูงครับทำแค่สี่ก้อนนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ หนูกระโดดนะครับ ถ้าเขาไม่ตกใจยังไงเขาก็ไม่กระโดดนะครับ ก็ทำให้เขาไม่ตกใจกันแล้วกันครับ ยังไงเขาก็ไม่กระโดด กระโดดก็ไม่ไปไหนแล้วครับ เดี๋ยวมีลูกน้องจัดการให้นะครับ เพชฌฆาต แถวนี้นะครับเดี๋ยวจัดการให้นะครับ ไม่ออกไปไหนไกลนะครับ ถ้ากระโดดออกมานะครับ ก็ให้ดูพอประมาณนะครับ สำหรับใครที่ต้องการหนูเนื้อนะครับ ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ช่วงนี้ก็พอมีอยู่นะครับ หลายพันตัวอยู่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ หนูนาอเล็กฟาร์มก็ขอฝากหนูเนื้อนะครับสำหรับใครต้องการก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ส่วนราคาก็มาคุยกันนะครับ ตกลงกันนะครับ เอาแบบสดๆหรือเอาแบบทำให้นะครับ ก็มีให้ทุกราคานะครับทำให้แบบถอนขนธรรมดานะครับ หรือทำให้แบบจะเก็บไว้นาน ใส่ถุงซีล ดูดอากาศออกนะครับไร้อากาศไร้สุญญากาศอะไรประมาณนี้นะครับ แบบนั้นก็ทำให้ได้นะครับ อยู่ที่ลูกค้าต้องการนะครับ ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับสำหรับใครที่ต้องการหนูเนื้อหนูกิโลนะครับ มีแบบตัวสดนะครับ แล้วก็ทำให้นะครับ ก็สอบถามกันเข้ามานะครับ ช่วงนี้ก็ยุ่งๆกับการย้ายหนูครับ อีกไม่กี่วันก็น่าจะย้ายเข้ามาเสร็จนะครับ พร้อมกับ ผสมรอนะครับฤดูกาลหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ให้มาแค่ดูหนูนะครับไม่ไม่ไม่ให้มาดูหนูกินอาหารนะครับ บางตัวก็ ตกใจนะครับ เพราะว่ายังไม่ คุ้นชินกับบ่อใหม่เท่าไหร่นะครับ บางตัวก็เฉยๆนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ หนูนาอเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับ ก็ขอฝากหนูเนื้อนะครับ หนูกิโลนะครับสำหรับใครที่ต้องการก็สอบถามราคากันเข้ามาก่อนได้นะครับ เอามากเอาน้อยนะครับ ราคาขึ้นลงได้ตาม ตามท่านต้องการนะครับ ก็ต่อรองกันได้เสมอนะครับ หนูถูกหนูแพงก็แล้วแต่ฤดูกาลก็ต่อรองกันได้พูดคุยกันเข้ามาก่อนนะครับ ว่า ต้องการเยอะไหมครับจำนวนขนาดไหนอะไรประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้หนูนาอเล็กฟาร์มขอนแก่นก็ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ